ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Autoscope วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับรีวิวเชิงลึกของ GWM POER Sahar 2026 กระบะรุ่นใหม่ที่มาพร้อมความแข็งแกร่งดุดันผสานความหรูหราแบบ SUV ได้อย่างลงตัว โดยไม่ใช้หัวข้อใดๆตามที่คุณต้องการรถรุ่นนี้โดดเด่นตั้งแต่ภายนอกด้วยดีไซน์กระจังหน้าขนาดใหญ่ ไฟหน้าโฉบเฉี่ยวซุ้มล้อเด่นชัดและโครงสร้างตัวถังแบบ ladder frame ที่ใช้เหล็กภาคกำลังสูงทำให้รถมีบุคลิกที่แข็งแรงมั่นคงพร้อมลุยงานหนักและเสริมลุคพรีเมียมในเวลาพร้อมกัน เส้นสายตัวรถให้ความรู้สึกทรงพลังและสมบุกสมบัน เหมาะทั้งใช้งานจริงและขับในเมืองแบบมีสไตล์ ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบให้ความรู้สึกเหมือนรถ SUV มากกว่ากระบะแบบดั้งเดิม ด้วยวัสดุพรีเมียมเบาะหนังปรับไฟฟ้า 6 ทิศทางสำหรับคนขับและ 4 ทิศทางสำหรับผู้โดยสารตอนหน้าเสริมด้วยระบบทำความร้อนเบาะเพิ่มความสบายในการเดินทางพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันระบบกุญแจอัจฉริยะ Keyless Entry ปุ่มสตาร์ท USB ครบครันและเทคโนโลยีเชื่อมต่อที่ทันสมัย ทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกขึ้นอย่างเห็นได้ชัด บรรยากาศภายในโดยรวมให้ความรู้สึกกว้าง หรูและจัดเต็มฟีเจอร์ที่เหนือกว่ากระบะทั่วไป ด้านสมรรถนะ GWM POER Sahar 2026 มาพร้อมทางเลือกขุมพลังทั้งแบบไฮบริดเทอร์โบ 2.0 ลิตรที่ให้แรงบิดจัดจ้านพร้อมการตอบสนองที่รวดเร็ว และเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตรที่ให้พละกำลังแน่นผสานเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดช่วยให้การขับขี่ลื่นไหลทั้งในเมือง ทางไกลหรือการลุยในสภาพถนนที่ท้าทายระบบช่วงล่าง และโครงสร้างยังได้รับการปรับปรุงเพื่อเพิ่มความมั่นคง ความปลอดภัยและความสบายในทุกสภาพเส้นทาง ส่วนราคาอาจแตกต่างกันไปตามประเทศและรุ่นย่อย โดยทั่วไปจะอยู่ในระดับกลางถึงพรีเมียมเมื่อเทียบกับกลุ่มกระบะขนาดกลาง แต่สิ่งที่ได้กลับมานั้นถือว่าคุ้มค่าด้วยความหรู ความแรงและฟีเจอร์ที่ให้มาครบซึ่งตอบโจทย์ทั้งใช้งานจริงและไลฟ์สไตล์ยุคใหม่